นี่ <laughs> อู้ ปลา <laughs> มัน
สวัสดีครับ วันนี้พ่อลางครัวบ้านผมเฮ็ดเมนู
ครับสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ YouTube ช่องครัวบ้านผมครับวันนี้ก็ พอเพิ่นก็ พยายามเบ็ดเลยครับเป็นเบ็ดเหยื่อเขียดด้วยครับ คันนี้ เม็ดหนึ่งก็พอ
เม็ด ยี่เม็ดสาม
ครับคันเบ็ดนี่ เม็ด30ครับ เดี๋ยวก็รอลุ้นได้อพี่น้องว่าผลงานเหยื่อเขียดนี่สิเป็นแบบใดครับ
มันหลายชั่วโมง
ครับผมก็ได้เบิ่งแต่พอเลยครับอยู่พุ่นนี่ใส่เบ็ดใส่นี่ โอ้คนดังหลายแท้แถวพุ่น <laughs> เอา คนดังหลายหลายเลยพี่น้องอยู่ฟังคน โอ้โฆษณาขายยายังมุ่น <laughs> ลุงแกะขายยายังนั่น เอาลุงแกะ ล่ำบ่บ่
ลำยัง ใต้ตรงนี้
เขียดคือเป็นไหมเอียงตายป้านะอู้ <laughs> โอ้ใหญ่ใหญ่เหรอ มา
ได้รุ่นเลยวะ
ครับตัวแรกแหกหวานนี่มาแล้ว บ่มันนะพอไปสิ
งูอะไรแบบ
นี่เลยครับ
หูเลย
เบ็ดคันเม็ด50ครับ <laughs> ยาวเองเนาะเบ็ดไปสินี่เอาไว้ใช้น้ำห้วยได้พี่น้องนี่เห็นเนาะ ยาวเองเบิ่งอะ
อันนี้มันซ่อนใส่
ฮะ เออให้มันถึกสู้ลังนะ <laughs> มักแต่มันถึกสู้ลังเลย <laughs> โอ้นอนหงายเลยเขียด เงียบกริบ ดึงยุบยุบเลยของเหรอ เพราะรุ่นกิโลเคยได้บ่
หลายตัวนี่
บ่ ครับผมกับพึ่งมาบ้านนี่เลยได้อพี่น้องอู้วู้วู้ วู้หาเอียบเพาะ <laughs> เอาแล้วเอาละเออเลยแล้ว เอาเหาะเบ็ดเหาะอู้เดี๋ยวพอให้เพิ่นเบิ่งก่อน เออ มึงเลยเหาะ นี่เบิ่งคันเพาะอู้ คันยาวๆไปสีได้อพี่น้อง เนาะ เออมันกองว่ะ เบิ่งเด้อนี่เห็นบ่ เบิ่งคันว่ะ เออพออย่าทันย่อพอ
หน่วยใหญ่กว่าไหน
บ่ใหญ่บ่ อู้ ใหญ่บ่อู้
มุดหญ้าเนาะโถ บ่ได้
<laughs> ว่าเมนใหญ่ <laughs> บ่ได้เทเอาหมานโอ้เขาทาเลยนี่ นี่มาเหาะเวลถือเอง ของเวลได้เหรอ
จับตลอดนี่
ครับตอนนี้ก็2แต้มเลยครับเนี่ย2แต้มดื้อๆเลย <laughs> เขาทาแล้วเพาะ กับตอนนี้พอมันก็ว่า <laughs> ถึง ปลามันเป็นยังมีสีโปะ
ป้ายามนี้มันตายไว้เนาะ
ครับพ่อแม่พี่น้องก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้ครับนี่เห็นบ่เป็นเงาๆเอาเนาะพ่อ
มันบ่เหงามันดิ้นมันจนเมื่อยมัน
โอ้ พอ นี่ ให้เพิ่นเบิ่งงามๆแหน่นี่ปลาโคใหญ่ครับ <laughs>
โอ้
ต้มใส่น้ำปลาแดกนี่แซ่บเลยพ่อต้มคือลาวเพิ่นเฮ็ดนี่โอ้เข้าท่า นี่ครับ ได้ส่ำนี้นี่ก็หมานแบบสุดๆแล้วเนาะพ่อ เพราะว่าหมู่เพิ่นมาใส่นี่เพิ่นว่าบ่ได้เนาะพ่อ
วัน 3-4 ตัวก้อน น้อยเพิ่นน่ะซ้ำผม
นี่เบิ่งอะเพาะมาใส่นี่เห็นนะ
มันก็กินจนมือ
เพาะมาใส่นี่3แต้มเลยครับ
แยงขึ้น
แก้ยัง
กุ้งแกน ก็พ่อบอก 6-7 เมตร
พ่อบ่ส่วนผู้ตุ้ย
งาน
โอ้เขาเลิกอันนี้อยู่พ่อก็ไปส่วนครับยามแลง
เลี้ยง
มื้อแลง
เรื่องส่วนมา
<laughs> โอ้
โอ้เขามี
ปืนครับทางพุ่นก็ช่องดังเด้อพี่น้องเว้ยเกกุ้งครับ
น้ำพร้อมเลย
ปลดในน้ำเลยบ่เรื่องแก <laughs> ปลด บ่ โอ้ เป่าแห้งแล้วมันแล่นหนีได้นั่น
เห็นหมดบังคับ ยังบ่ยืนถ่ายอยู่ฟังเลยให้มันเกเองมัน
<laughs> โอ้ เพิ่นครับทีมงานเกกุ้งครับพญายบ้านโนนครับพญายครัวอีสานบ้านทุ่งครับ บ้านว่าลุงจะ คือเงียบดีแต่พอ
โอ้ได้3ตัวเหรอ ตัวนึง
อู้พอเพิ่นว่าถือก็
ตัวหน่อยมันหลาย
อู้ เพาะนี่ ใส่หยังนั่นลุงจะ อ๋อ อู้นี่เพาะ
มันกินเนี่ยไดมันปลาคอน้อยมันกิน
ไงเติบอยู่เพาะนี่
เขาว่าทุกยะ
เฮ้ย
โอ้โห
กับน้องนี่กุ้งกระไรครับ
ใหญ่ปานไหนปาน
อุ้ย
โอ้ย
ได้ยุคครึ่งโลตัวนี้
กิโล หมอดินจนเหย้าหมดเลยเว้ย โอ้บ่ยานถือไข่กบตุ่มบ่ทางพุ่น ห้องเพื่อนอยู่เมื่อคืน
โอเค ได้แล้วนี่2 โลนี่ลุงแกะ โอ้ การกินคือวงหนึ่งหันของพอ
สวบ ว่าแต่เหงื่อขาดมันโคหน่อยมันหลายบาท มันเป็นกินก่อน
นี่ครับเหยื่อหล่อนเมิดแถวนี้นี่ มันติมันกินอยู่บ่นี่เบิ่งว่า
ตีเหงื่อปลาคอน้อยรุ่นใหญ่กว่าผมมือ
ครับ
เขียดมันหน่อยมันเห็นมันสวบเลย นี่ขนอ
งูลายบ่พอน้องนี่
เอ้ยโอ้เอาไปตีน โอ้ยถืออุ้นขาดขวาด คอน้อย ถือมันก็ตึงลงเขียว
เงียบดีแต่พอ <laughs> โอ้มิดอิงติงเลยนี่ อู้โหเบิ่งปลาตองไง
กบน้อยหลาย
กบ
น้องโลเจ๊ที่หาตัวอยู่
อู้
เป็นหยังป้ายามนี่มันตายวะ
เป็นหยังตายวะพ่อ น้ำร้อนบ่ไม่ได้
น้ำก็ฮ้อน
โอ้
แต่กระทั่งปลาผมพิจารณา
ปลาตายเด้อพี่น้อง5 โลแล้วนี่ <laughs> ครับตอนนี้นี่ก็ แล้วแหละครับเวลาหนึ่งครับนี่ ครับตอนนี้ก็ถึงอีกแล้วครับ
ได้นับตัววะผู้เฒ่า ได้นับตัววะเที่ยวละจักตัว โอ้หมื่นกว่า
โอ้ หมื่นกว่า
<laughs> ออกเป็นจำนวนเลย
ครับเพิ่นแก่กุ้งนี่ก็เว้ากันแห้งโพดมันแล่นก่อน
เที่ยวละหมื่นกว่า
<laughs> เว้ากันแห้งเว้าค่อยๆกันแหน่
แกกุ้งเว้ากันแห้งพูด
ครับตอนนี้ก็ นี่ประมาณกิโลเลยครับ
อยากไปต้มซุ่มของมันถูกเนาะ
เห็นลุงแกะเพิ่นใส่หม้อหันคือถือคักแต่พอน้ำสี
เฮ้ย
ลุงแกะ
ใส่อยู่ซี่นะ
ครับ
เป็นไรสถานมวนมาเฮา
ครับม่วนครับ <laughs> อู้พ่อป้าคางโคกพ่อ
มวนแล้วเป็น
เพิ่นดึงขึ้นไว้
นี่ครับ <laughs> โอ้กำลังเคยเห็นเด้อดอเลยปลาคางโคกครับ ยังไงเลยนี่โอ้เพิ่นเอาขึ้นมาไว้ให้ครับ
ปลาคอหน่อยมันสวบมันนี่มันก็เกี่ยวเลยนี่
โอ้เขาทาอยู่พ่อ ได้ต้มเลยนี่
ตัวใหญ่ๆอยู่แตะปลาโกะ
นี่แหละครับเบ็ดยาวๆนี่โอ้หมานเนาะพ่อกินเลิกแล้วนี่
กิน
เดี๋ยวให้พ่อ
ขั้นมันอ่อนมันก็สาก
นี่ เบิ่งวิธีการปลดปลาพ่อ
เอาตัวมันก็สวบแห้ง
โอ้กินบ่เลิกดอกพ่อพอดีเลยโอ้
เออ เลิกมันเกาะอยู่อันนี้มัน
ปลดยากแน่นอนจั่งซี้
ไม่ยากดอก
ปลดยาก <laughs> โอ้คันเป๋วแล้วแล้วเลยเลยบ่ <laughs> ไปสิ ปลดบ่เป็นนำดอกโอ้
ตัวลงแนวก็สวมแห้ง
หมานบ่ลุงตุ่ม
มันมีแต่บอกหอยมันบ่มีเงี้ยแต่ใส่
น่ะ
ไม่เงี้ยมือที่แรกใส่เงี้ยปุ๊บมีบอกหอยมือที่สองมันจังถือมือว่านก็ถือแม่มือที่สองบัดมือนี้บ่มี
ครับ
มีแต่บอกหอยดิ
เนี่ยเวียนมันเข้า
โอ้โหบ่เคยไม่ยาก
นี่ครับห้อยเขามาเท่งเอียนได้พี่น้องนี่เห็นบ่ ห้อยเขาจำๆอยู่นี่เป็นรูๆอยู่
เขาก็คือจะได้ มือว่านได้แน่อยู่ว่านมันมีมือที่สองแต่ว่ามือนี้เมาบ้างหลังเคยถือก็ถือว่าเงี้ยบอกว่ามันขึ้นหมด
ปลาขาวหลายบ่พ่อน้อง
เก่งแห้งแต่ไหนเป็นแต่ว่าบอกหอยเคยอยู่
คือปลาขาวเพิ่นแก่มันได้นี่
เขาไปเอาขึ้นไปใช้แต่แล้วเอา
เพิ่น
ฝังไว้น้ำตุ่มไปอยู่แล้ว
จะมอง25 20
อืม
มันก็แบบเก่งอยู่
น่าจะปลาขาวหน่อย
บ่แม่นลำบ่พ่อ คือตรงๆไปซั้น <laughs> โอ้ แม่นบ่ <laughs> บ่แม่น <laughs>
มันกินอยู่ปลาคอหน่อยหรือ หน่อยมันกิน คอหน่อย ว่าพอแต่อันนี้มันก็เอ้ยหล่อนเหงื่อ
โอ้เหยื่อหล่อนหมดเลยเด้อพี่น้อง
ย่างหินเต็มอยู่
ว่าคันว่ามีกี่โซนนี่บ่เหลือเพราะลำเทเลย
เบิ่งซ่อนกินไว้
ครับเดินมาล้างนี่สิลงเหยื่อแมงกี่โซนเลยครับ
ก็นั่นลำ
อู้คันนั้นไหมพ่อ คันนั้นได้พี่น้องนี่ มีรุ่นเลยครับ
ท่านตกตกคน
เบิ่งคันเลย เมีบเลยพ่อ <laughs> อ่ะ อู้พอติ้ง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  <laughs> เอาแล้วเอาแล้วพ่อ <laughs> ติ้งแล้วสงสัยสิบักอู้โหใหญ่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  เอาแล้วพี่น้องเอาแล้วเอาแล้ว
จำเก่ามันกว่า
อู้ซ้ำเก่าไปได้เบิ่งมันตึงละ ยุบยุบยุบเนี่ยอู้โห ส่งอยู่พ่อ
ว่าจะป้ารุ่นนั้น
โอ้ แถวนี้นี่เหยื่อหล่อนหมดอู้
เลื่อนเต็มเลย
อู้เบิ่งได้พี่น้อง นี่เลยครับ เม็ด50ครับคันเบ็ดนี่ <laughs> ไอ้นี่
คันเงายังป้าใหญ่กิน
เอายกเบิ่งเบิ่งเลยฮะมันใหญ่อีหลีเนาะ
อู้ท่านคุณลำแล้วผมยังไป
อู้เอาอีกแล้ว โอ้มานมานมาน <laughs> ได้ก่อนเถอะ อู้
เกี่ยวหญ้าซื่อเว้ยมันก็ดึงแห้งเลยว่ารุ่นนี้นี่
โอ้ ว่าแม่นรุ่นโล2โลนะ
<laughs>
ว่าได้เท่
ว่า อาจองหน่อย นี่
ได้ตากแดดแล้วเหอะตากแดดป่นนี่แซ่บ
เบิดมันว่ามันบ่กิน
กินกับผักเฮา
โอ้ยมันดิ้นจนมันหันหอยอยู่
อู้เหาะใหญ่อยู่นั่น เบิ่งว่ามันแล่นเต็มอยู่พอเบิ่ง
มันเหงื่อมันลึงเนื้อ แล้วเหงื่อมันซ้อน
เนี่ยแมงซ้อนนี่ ทุกหลังเลยเลยพ่อ ที่น่ะพอลงเหยื่อจิ้งหรีดอยู่ไส
นี่วะ
กินบ่
หลายตู้
จับจิ้งหรีดน่ะมาใส่
โอ้ยจับน้องกุ้งมาใส่
เดี๋ยวพ่อให้เพิ่นเบิ่งเขียดก่อนนี่
เขาโดดจับใส่เรื่อยเลย
นี่พ่อเพิ่นว่าเขียดนี่หลายโพดเด้อพี่น้องวิธีการเกาะกันไปซี่เลยครับเกาะข้างครับ
โยนน้อยก่อน
ฮะ
โยนนั่น
ไผ
ตู้เขาเฮ็ดนี่
อ๋อเดี๋ยวก่อนพ่อ ให้เราเบิ่งก่อน
ไง
<laughs> กับผมมาบ้านนี่ก็มีความสุขเด้อพี่น้องใส่เบ็ดใส่นี่กับโพนี่เลย
โอ้หน่อยเอ้ยมันหันจดเสือกจด
ไปพุ่นมีอีกบ่เบ็ด
หัวนอนเองขันดุดยามคืนเสียว
งูก็หลายนะพ่อ อันตรายเด้อพี่น้องงูนี่
มันบกลงแห้งแล้วอ่ะเพราะใส่งวดก่อนปุ่นมันอยู่
อู้น้ำมันยังหลายอยู่นี่น้องยาวเด้หลายส่ำนี้บ่
ไอ้
น้องยาว
เหลือแต่บวกไว้ตกก็ยัง
ฮะ
เหลือแต่บวกไว้ตก
บกหมดแล้ว
โอ้ยมันเข้าไปบ้านจน
บ่ ได้หลายบ่ปลา
ไป บวกมันออกเข้าไปบ้านเลยปลาดุกหลายโลอยู่
ตะบัวหัวนอนเด้
นั่นแหละบวกนั่น งั้นพ่อกวนเอียนว่าบ่ได้ไปเบิ่ง บกแล้วสู
คือบกไว้สิแล้วบวกไปตีนได้บ่
ปิ้งตำเตียนกระปุ่น
หลาย
พอไปวานน้ำเขา แห่หนึ่งได้4-5 ตัวกลับเลย
กัดนะ
เอาหอดในบูดในหยัง
ดู
ขนาดยืนยังซื้อเดิมไตถึงบูดมากัดขาตวน
บ่
ว่าท่านไหนเมียบเลยนะ
โอ้เฮ็ดไปได้เอาไปซั่น
หมูทะลุ่มก็วานสมุน พอโคนหลาย
กระปิ้งซ้ำเส้นกระปุ่น <laughs> มันมาแต่ไสหลายติพ่อกระปิ้งไหม
โอ้ลำอีกแล้ว
โอ้ถึก หลังใดหลังนี้บ่
น้อย
ลำบ่
ยังคุณอยู่
แม่นบ่
แม่นบ่
คือบ่ยึกบ่ยัก โอ้ยพ่อมันตีเหยื่อนี่ บ่ลำ
โอ้
ขาดปาก
ปาดปากอีหลีเลย นี่ยังไปเปลี่ยนเลย
เห็นบ่ เหยื่อขึ้นเข้าเลยนี่
ยังสุดท้าย มีย่างทางใส่เงี้ยมันก้อน พอไหม
น้องนี่ก็เคยกับปิ้งน้อยมือ อู้พอหลังสุดท้ายเพราะเมฟ
เมียบ หยังดึงเขานี่เลย ไปตรงนี้ นั่นปลาตัวปล่อยจ่อย
กัดป้าบ่ ลำบ่
ดึงปลานี้
โอ้ นี่แหละพี่น้องหลังสุดท้ายนี่ครับหมานครับ <laughs>
นั่น มันคมตัว
งูเด้อพี่น้อง งูหลายครับ
เอามาไก่มันก็ดึงปึ๊ด
เอาอยู่บ่ เอาอยู่
ว่าให้แม่ตากแดด
มันบ่เป็นหยังดอกเนาะพ่อ นี่ครับ ผลงานก็ใช้ได้อยู่เนาะพ่อ
โอ้
<laughs> บ่ขาดปนครับ
ให้ใส่ได้ส่ำนี้
นี่เลยครับอยู่บ้านนอกบ้านนี้เราก็หาไปซี่เลยครับ หากับข้าวกับน้ำนี่
ปกติพอจะใส่แต่ฝั่งนั้นมันจะกินตัวใหญ่ๆกับฝั่งปะตีน
ว่าแต่มันครับ อยู่บ้านเรานี่ก็หาอยู่หากินไปซี่เลยครับ ใส่เบ็ดแหน่หว่านแหแหน่ครับ ปลดยากอะงูมันดึงเด้
อะ
โอ้คืออยู่ ครับเดี๋ยวล้างปลากัน นี่ <laughs> ผลงานมื้อนี้ครับ โอ้ปอดแปดปอดแปด
แต่ว่าป้าสวดคักน้ำขึ้นนี่
ปลานี่หลายแฮงเด้อพี่น้องน้องนี่ ผลงานก็อยู่ที่ ส่ำนี้เลยครับ ประมาณโลกว่าๆเลยครับ ให้พ่อให้เพิ่นเบิ่งเบ็ดเลยพ่อ นี่ เบ็ดยาวนี่เลยครับ ผู้ใดอยากเฮ็ดก็เฮ็ดได้นะพ่อมันดีอยู่เนาะพ่อเบ็ดยาวๆไปซี้เนาะ
ประมาณเมตร30
เบ็ด30ครับเบ็ดตัวนี้ ความยาวเด้อพี่น้อง เสือกตัวนี้เราก็บ่ต้องเฮ็ดยาวดอกเนาะพ่อ
เนาะ
ให้ เฮ็ดให้มันพอดีพอดี
เสือกเงา
ถ้ายาวแรงมันเป็นหยัง อ๋อ ไปเดี๋ยวจบเลยครับ ครับบ๊ายบายครับ
อืม ต้องรับ